สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเรียนรู้วิธีการพิมพ์ Apple Logo iPhone บนเครื่อง iPhone นะคะหรือว่า ไอคอน iPhone บนเครื่อง iPhone กันไปทำกันเลยค่ะ
ใครอยากมี Apple Logo iPhone ที่เป็นแบบไอคอนหรืออีโมจิ iPhone แบบนี้นะคะ ตามมาดูกันเลย เริ่มจากให้เราคัดลอกตัว Apple Logo นะคะ เสร็จแล้วไปที่ Setting เลื่อนลงมาหาคำว่า General เลื่อนลงมาหาคำว่า Keyboard เห็นคำว่า Text Replacement ใช่ไหมคะ แตะลงไปเลย มุมขวามือบนจะมีเครื่องหมายบวก ให้เราแตะลงไป เห็นคำว่า Place ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วให้เราวางตัว Apple Logo ตรงที่เราก๊อปมาเมื่อสักครู่นี้ ด้านล่างจะมีคำว่า Shortcut ตรงนี้ให้เราตั้งชื่อตัวไอคอนของ logo นะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งเป็น Apple Logo แล้วกันเนาะ เสร็จแล้วให้เราเซฟ เห็นไหมคะ พอเราเซฟเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตัวไอคอนตรงนั้นน่ะก็จะขึ้นมาให้เราเห็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็พิมพ์คำว่า Apple Logo นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือตัวไอคอน Apple Logo มันจะขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็แตะลงไปอย่างนี้ มันก็จะแสดงผลให้เรานะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยาก ตัวนี้ก็สามารถใช้กับ ตัวไอคอนอื่นๆได้ ลองทำดูนะคะ
ช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ